สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับอ๋อ หลังจากย้ายไปขุดทำรายวันครับวันนี้ก็ มาที่เดิมอีกแล้วผม ขุดดินครับ ผมที่จัดสรร ขายครับตรงนี้ครับนี่ เหลือมาเยอะครับราคาถูกๆครับนี่ น้องที่สวยงามครับ ตัวนี้ มาถึงก็มาเปิด
โอ้บ่ได้ออกไป
เออเขามาจูดก่อนนะ
แล้วไป
ไปจูดก็รอดนะ โอ้ลวดมันจะใส่ลวดบ่นะ
อ่ะยาไม่
พูนะ
นี่
นี่ดิเส้นยังไงนะ ไม่จี โอ้ ขุดซะครับ
แล้วอยู่ลงมันเจ็บติดคอคนเอาไปเนี่ย เนี่ยบอกเนี่ยแล้ว
ตัดไม่ไม่ได้เพราะว่านี่ตา
นะ
ไม่ตัดไม่ได้เพราะว่านี่
ไม่ได้
เนี่ย
พ่อถามหน่อยแล้วมันคาเห็นนาอยู่ ที่ซ้ายวัดอ่ะ ซ้ายไง เขาเจอแล้วก็คนหาเขาก็คน
ตอนนี้ก็ทำการเปิดบ่อกันครับ
ก็
มาถึงแล้ว
มาเลิกมาเลิกมาไปไปงานติดคอคุณท่านดอก บอกเราต้นหักต้นนั้นลงอยู่ให้ห่วงพูนเอาลงอีกกับเครื่องท่านดอก พูดเจอลงในนาพูดกันให้นาแห้งเงือบให้นาให้มันมาท่านดอก
ผู้ใดไม่เกี่ยวเขา ตอนละสีเขาเราบ่ปั้นเราอะ
นะ
ตอนแล้วปั้นเขาเราอะนะ
เพราะว่าสิปันมื้อนี้
อืม
ย้ำไหน เขามันก็ธรรมดามันก็หาคนแก่มื้อนี้หว่า
แม่นส่วนมากเขาอันปีเขาก็เริ่มเกี่ยวมันนี้เนาะ
เริ่มเกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นก็เนี่ยวันที่
แม่นวันที่สิบ มันเป็นของมันอยู่แล้วมันบ่ล่ะครบรอบของมันอยู่แล้วเขาปีอะ
รอบ
บ่หลายดอกรถเกี่ยวมาหลายซื้อมือนี่บ่พอฮอดสิ้นเดือนดอกซื้อมือนี่
โอ้โห
แล้วเบิด
วัดตอนนี้มันตาก
เออ
อันนี้มันโมมีมันตากเลยน่ะว่าสิเกี่ยวมืออื่นเนี่ย
อืม
แล้วสิไปตากได้
ตากก็ได้เดือนกี่เนี่ยผมพี่ไปเนี่ย
โอ้ยอยู่บ้านมันบ่ใครตากใช่นี่อยู่บ้านเนี่ยบ่ใครตากที่เดินกี่หิน ไม่ได้ตากใส่อันซีเมนต์น่ะซีเมนต์อยู่วัดป่าล่ะนี่กับทางมันเฮ็ดไว้
อืม
แต่เขาหลวงปู่บ่ยังเอามันเฮ็ดทางใหญ่ไว้ ตากทางของวัดกับมือละสามผืนสี่ผืนตาก ขาแย่งเกี่ยวอะ
เลยกำลังเปิดบ่อ
สองมือแล้วอยู่บ่ล่ะ
ไปเรื่อยๆบอกไม่ได้ดอกเลขเคลื่อนที่เนาะ
เรื่อยๆ เคลื่อนที่อย่างเดียว
เนียน บอกว่าได้
มันมันมักคือรถเกี่ยวเขาเนี่ย
เนียน บอกว่าได้ ได้กลับมาอีกหนึ่งรอบเพราะเพราะว่าลูกค้าซื้อครับ ซื้อโอนแล้วต้องการถมด้วยครับผม เพราะว่าเพื่อนด้านข้างถมหมดครับ เลยบอกว่าจะให้มัน ต่ำกว่าเพื่อนได้ยังไงครับเลยบอกว่าถมเลยครับผม โน่นครับแปลงโน่นครับแปลงข้างๆกันนะครับ นี่ก็ให้ตาจึ้งไถครับไถให้มันเห็นเขตเห็นแดนครับนี่ นี่ก็จะแปลงหนึ่งไร่หรือเปล่าครับตรงนี้ครับอันนี้หนึ่งหนึ่งไร่ครับแปลงนี้เหลือแปลงสุดท้ายครับหนึ่งไร่ครับแล้วนั้นก็สองไร่ มาถึงก็ จอแคทร้อยยี่สิบบีครับขับโดยน้องชายครับก็ทำ เปิดบ่อรอครับตอนนี้ เอาต้นขามที่เราล้มจากคันคูสะออกครับ ที่ดินราคาถูกครับอยู่ได้ไม่นานครับ ไร่ละสามแสนครับต่อรองได้ครับเหลือสู่สองแสนเก้าครับ ซื้อผ่อนได้นะครับนี่ ผ่อนก็ได้ครับ แบบไหนต้องการกู้สร้างบ้านทำได้หมดครับ กู้เงินซื้อ ที่ดินสร้างบ้านเราก็ทำให้ได้นะครับผม แถวนี้ก็เอาหกล้อครับมาวิ่งครับผม มาดูนี่ก็เริ่มเปิดทางลงแล้วครับผม ตอนนี้ก็เปิดทางลงไปแล้ว ยาวแมคโครย่ำทางก่อนนะผม โอ้ยุง เหลือไม่เยอะนะครับเนี่ย ดินครับ เราจะกินข้าวก่อนครับก่อนจะลุยงาน เดี๋ยวเราให้ตาจึ้งครับตาจึ้งยังไม่มาครับตาจึ้งใกล้จะถึงแล้วครับคาดว่า